ล่าสุดบริษัทเครดิตจีนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือประเทศไทยนะคะ เหตุเกิดจากเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติที่เพิ่งเกิดไปที่กระทบต่อความกังวลของนักท่องเที่ยว รวมถึงนักลงทุนที่ต้องการขยายธุรกิจมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ อ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าว South China Morning Post ค่ะว่าทางบริษัท China Chengxin International Credit Rating นั้น เขาได้มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยลงนะคะ เนื่องจากปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นหลายครั้ง ส่งผลให้ความเสี่ยงด้านเครดิตของประเทศไทยนั้นถูกจัดอันดับอยู่ในปกติแทนที่จะเป็นระดับต่ำ ส่วนสถานะทางการเงินและเศรษฐกิจนั้นก็ได้รับการประเมินอยู่ในระดับพอใช้แทนที่จะเป็นแข็งแกร่งค่ะ โดยทางบริษัทก็ให้เหตุผลว่าปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินั้น ได้ชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องในระยะยาวของรัฐบาลไทยในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรม และหากวิกฤตด้านความปลอดภัยนั้นยังคงดำเนินไปต่อ อาจจะส่งผลเสียต่อแนวโน้มของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติด้วยค่ะ โดยจีนนั้นถือเป็นตลาดนักท่องเที่ยวรายใหญ่ที่สุดของไทยเลยนะคะ และปีที่แล้วก็มีชาวจีนที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยถึง 6.7 ล้านคน แต่เหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่มีการลักพาตัวนักแสดงชายชาวจีน โดยมีขบวนการค้ามนุษย์ที่มีเครือข่ายอยู่ประเทศไทยนั้น ก็ได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศมาก เพราะว่าเป็นช่วงก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนอีกด้วยนะคะ โดยข้อมูลของบริษัทด้านการตลาดการท่องเที่ยวเทคโนโลยี China Trading Desk นั้น ระบุว่าการจองวันหยุดในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวจีนในช่วงสัปดาห์ที่ 13-20 มกราคม ลดลงถึง 15.6%เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ นอกจากนี้ China Chengxin ยังให้เหตุผลเพิ่มเติมว่า การปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนั้นยังมีสาเหตุหลักมาจากในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิด -19 ควบคู่ไปกับแรงกดดันเชิงโครงสร้างที่ผู้ส่งออกและภาคการผลิตของประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าประเทศไทยจะสามารถกู้ภาพลักษณ์รวมถึงความน่าเชื่อถือกลับมาได้อย่างไรค่ะ เพราะเรื่องนี้ก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยนะคะ